ก็เลยไม่ได้พูดเรื่องโควิดแล้ว
นมัสการ เรียน ให้ความรู้เพิ่มเติมกับลูกศิษย์ต่อเลยเจ้าค่ะ อาจารย์เจ้าค่ะเรื่องโควิดเจ้าค่ะ
โควิดไม่ได้พูดเรื่องโลกนะพูดเรื่องคำว่าโควิดโควิด ที่เขา เป็นอะไรนะ เป็นประเด็นกันอยู่ เขาบอกว่าโควิดเนี่ยเขียนเป็นภาษาบาลีว่าโควิทะ โควิทะ ความจริงอ่ะภาษาใดก็ตามเนี่ย ถ้ามันเป็นชื่อ เวลาเราจะนำไปเขียนเนี่ย เราต้องนำเสียงไปเขียน นำเสียงไปเขียน อย่างสมมติจะนำคำว่าโควิดโควิดไปเขียนเป็นภาษาบาลี ก็ต้องไปเขียนว่าโควิดไปเขียนว่าโควิทะไม่ได้เพราะไม่ได้ลงท้ายด้วยทะลงท้ายด้วยวิท โควิด โควิดดึกโควิดดึกมันต้อง ไม่ใช่โควิทะ แล้วมันไม่ใช่บาลีด้วย คำเนี้ย ถ้าจะเขียนก็ต้องเขียนเป็นชื่อเอาเสียงเอาชื่อไปเขียนห้ามไปดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น นะ ก็ต้องเขียนว่าโควิด โรโคโควิดโรคังอะไรว่าไปนะลงวิพัฒน์ไป ลงวิพัฒน์ที่บาลีนะไม่ได้ไปลงวิพัฒน์ที่ ชื่อที่ไม่ใช่ภาษาบาลีลงวิพัฒน์ไม่ได้ ถ้าจะลงก็ต้องลงแล้วลบอะ ลงแล้วคงไว้ไม่ได้ ดังนั้นจะไปเขียนว่าโควิโทลงสิ ปัตมาอาเทสีเป็นโอเป็นโควิโทไม่ได้ เขาเขียนกันอยู่นะแล้วเขาโอ้โห เป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะ กำหนดขึ้นมาเลยนะว่าเป็นภาษาบาลี คำนี้นะ แล้วก็มีชื่อบอกด้วยนะอาสาธารณนาม ก็อยากจะถามเหมือนกันอาสาธารณนามคืออะไร แต่รู้อยู่หรอกว่าเขามุ่งหมายถึงอะไรเนี่ยเข้าใจอยู่หรอกแต่ว่า อยากจะถามอยากจะได้คำตอบจากผู้ที่เขียนว่า คำว่าโควิโทเป็นอาสาธารณนามเพราะอะไร และอยากจะถามอีกหลายคำถามเลยนะ อยากจะให้มันมีเวทีนี้ด้วยซ้ำ จู่ๆเขาก็ประกาศตูมออกมาว่า กำหนดให้คำนี้เป็น ภาษาบาลีประเภทอาสาธารณนาม นะถ้าถามอาตมาบอกว่าได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคำว่าโควิดเนี่ย มันเป็นชื่อเฉพาะ เป็นชื่อเฉพาะเนี่ย ถ้าประสงค์นามวิภัตติต่างๆเลยลงแล้วลบนะ ลงแล้วลบ ลงแล้วลบ แต่ถ้าเราจะอ้างว่าอ๋อมันก็มีไม่ใช่หรือในบาลีอ่ะคำที่ ไม่มีรากศัพท์นะ ไม่มี ที่มาที่ไป เช่นอนิปปันนปาฏิปธิกบทต่างๆ หรือนิบาตต่างๆเนี่ย ถ้าเขาอ้างอย่างนั้นเราก็ต้องอ้างว่าแล้วคำนี้ล่ะมีใช้ในพระไตรปิฎกหรือเปล่า คำว่าโควิโทเป็นต้นเนี่ย มันไม่มีใช้ แล้ว ประเทศอื่นน่ะความจริงไม่ต้องถึงประเทศอื่นหรอก กลุ่มอื่นๆน่ะ เขาจะเข้าใจกับเราไหม เอาเป็นว่าคนไทยเนี่ยพอเข้าใจได้ ว่ามันคือโควิด โควิดที่ว่านี่แหละ แต่ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจนะเขาไปเจอคำว่าโควิดโทเนี่ยเขาไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เพราะมันไม่ใช่บาลีไง ถ้าจะเขียนต้องเขียนทับศัพท์ใช้คำว่าทับศัพท์ก็คือเป็นชื่อไงโควิดเลยโควิดโรโคเลยนะ ถ้าเขียนเป็นอักษรภาษาอังกฤษหรืออักษรโรมันก็เขียนตามนั้นเลย โควิดแล้วก็โรโคก็เป็นอักษรโรมันไปอย่างเงี้ย อักษรเมียนมาก็ คำนำหน้าก็โควิด โควิดเขาก็ไม่ได้เขียนอย่างเราด้วย เห็นไหมเขาเอาเสียงมาเขียนเขาฟังเป็น เสียงไหนก็เอาเสียงนั้นมาเขียนเป็นอักษรเขาแล้วก็เติมท้ายด้วยคำว่าโรโคซึ่งเป็นอักษรพม่าไป ของไทยเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นโควิดโลโคนะ ไม่ใช่โควิโทโรโคนะ โควิดโลโคแปลว่าโรคโควิดเลยนะ ถ้าโควิโทโรโคเนี่ยอาจจะมีความหมายที่ไม่ได้หมายถึงโรคโควิดก็ได้ มันเป็นอะไรที่ความจริงเนี่ยเขาต้อง มันว่าจะมา ตั้งสมมติฐานเป็นให้เป็นมาตรฐาน แบบเบ็ดเสร็จอย่างนี้เนี่ย ประเทศไทยเราคนที่รู้บาลีไม่ได้มีแค่3คนที่ว่าเท่านั้นมันมีตั้งหลายคน ก็น่าจะถาม ให้มันเรียบร้อยเพราะนี่มันเรื่องใหญ่นะประกาศออกไปเดี๋ยว มีคนท้วงติงมาเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ย ยกเลิกคำประกาศเนี่ยเสียของเลย จะรีบประกาศไปเพื่ออะไรอยากจะประกาศให้ทราบว่า คนไทยเก่งบาลีงั้นเนี่ย <laughs> จะไม่มีตลาดให้ขายที่หน้า มันไม่ใช่บาลีมันเป็นคำเฉพาะก็จริง โดยเฉพาะคำเฉพาะที่ไม่ได้มีใช้ในบาลีเนี่ยเราต้องคงไว้ตามนั้นเสียงอย่างไรก็เขียนเสียงอย่างนั้นเอาเสียงมาเขียนเท่านั้น เขียนตามเสียง พอไปลงวิภัตตินามเป็นต้นปุ๊บเนี่ยโอ้โหจบเลยนะไม่ใช่โควิดแล้วมันเป็นโควิโทไปแล้ว หรืออย่างมากก็ โควิโทโรโคอันว่าโรคโควิทะมันก็ต้องลงโควิทะอยู่ดีแหละ อันนี้พูดถึงเรื่องบาลีนะบาลีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะมากำหนดเองได้ง่ายๆแบบนั้นนะ เอาไปต่อ เรื่องตัตถะตัตถะนี่จบไปแล้วนะดังนั้นตัตถะตัตถะตรงนี้
อาจารย์คะ
ว่า
งั้นโยมขอถามหน่อยพระอาจารย์หมายความว่าโควิโทอันนี้คือเวลาลงวิภัตติแล้วจะต้องลบวิภัตติถูกไหมอาจารย์
ถ้าอยากจะลงหมายความว่าถ้าอยากจะลงเนี่ยนะลงแล้วต้องลบ
จะลงแต่ก็ต้องลบก็จะเรียกโควิโทไม่ได้ต้องเรียกว่าโควิทะ
ใช่ ไม่ได้ต้องโควิดต้องโควิดนั่นแหละโควิทะก็ไม่ได้อยู่ดี
โควิด
เพราะว่าโควิทะไม่มีใครเขาเรียกกัน
ต้องเป็น
ในโลก
ค่ะ ก็ต้องเป็นโควิทะแล้วก็ใส่คำว่าโลโคเข้าไป
ไม่ใช่โควิทะ โควิด
โควิด โควิด คือพระอาจารย์หมายความว่าให้ทำเป็นเหมือนเป็นนิบาตนี้เหรอพระอาจารย์ลงสีแล้วก็ต้องลบอย่างนี้เหรอพระอาจารย์
หรือโควิดนั่นแหละ ใช่ใช่ถ้าประสงค์จะลงนะ
ค่ะ
คำว่าประสงค์จะลงหมายความว่า ถ้าเราจะ เขียนว่า โรคโควิดแต่พื้นที่ในการเขียน มันไม่พอเพราะมันเป็นคาถาเป็นต้นเนี่ยเราเขียนได้แค่โควิดคำเดียว ก็ได้ แต่เวลามีคนถามว่าแล้วมันจะแปลว่าอะไรเราก็บอกว่าเอามันแปลว่าอันว่าโรคโควิด หรือซึ่งโรคโควิด หรือเพราะโรคโควิดเอาแล้วเขาจะถามต่อว่าแล้ววิภัตติอะไร ก็ลงมาแล้วลบไปไง เหมือนนิบาตต่างๆเหมือนอุปสรรคต่างๆเนี่ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ แต่ว่า โชว์วิภัตติไม่ได้นะ ยิ่งอาเทศวิภัตตินั้นเป็นนู่นนี่นั่นไม่ได้เลยนะ แค่โชว์วิภัตติให้เห็นแบบโจ่งแจ้งแบบนี้ไม่ได้อะแล้วจะอาเทศวิภัตติที่โชว์ตัวไม่ เป็นอย่างอื่นได้อย่างไรไม่ได้อยู่ดี
เอาพระอาจารย์แล้วอย่าง ในพุทธกาลเนี่ย โลกเขาก็จะเขียนเขาจะไม่ลงวิภัตติถูกไหมแล้วก็ใส่โลโคมาแทนนี้เหรอพระอาจารย์
อะไรอ่ะ ไม่ใช่แล้วมันเป็นภาษาบาลี
ค่ะ
ไอ้โลกในพุทธกาลเนี่ยเขามีภาษาบาลีของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็เป็นบาลีไงมันเป็นบาลีมันก็ลงวิภัตติได้ไง ลงได้อาเทศได้ไงใช้วิภัตติไหนก็ได้โจ่งแจ้งเลย ไม
อ๋อ่แต่อันนี้มันไม่ใช่ภาษาบาลีก็เลยลงไม่ได้
ต้องไปลงแล้วลบหลบ ซ่อนๆถ้าจะลงอ่ะลงได้แต่ต้องลบ ถ้าจะลงอ่ะลงได้แต่ต้องลบ
คือหมายความว่าอะไรที่เกิดหลังพุทธกาลเวลาลงก็ต้องลบหมดถูกไหมพระอาจารย์
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
บาลีบางคำเนี่ยไม่มีในพระไตรปิฎก เช่นอะไรเช่นสมาธิ ที่เรามาสมาธิกันเอง ตามหลักการไม่ผิดแต่คำนั้นไม่มีใช้ในพระไตรปิฎกแต่มันถูกหลักการใช้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะใช้ได้ตัดทิศเนี่ยใช้ได้
ค่ะ
แม้คำนั้นจะไม่มีเขียนไว้ในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกานะ แต่มันเป็นคำบาลีสองคำแท้ เข้าใจไหมคำบาลีสองคำแท้มารวมกันเป็นสมาสเนี่ย
ค่ะ
ใช้ได้ ลงอะไรได้ชัดเจนตามรูปแบบของบาลีเต็ม 100% เลย แต่ถ้าคำไหนไม่ใช่บาลีเนี่ย ไม่ใช่บาลีเนี่ยนะ ความจริงแล้วมันลงไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ใช่บาลีแต่ถ้าอยากจะลงใช่ไหมลงแล้วลบไงอนุญาตให้ลงแต่ต้องลบนะไม่อนุญาตให้อยู่นะไม่อนุญาตให้ปรากฏตัววิภัตตินะ เหตุผลเพราะไม่ใช่บาลีแค่นั้นเอง
อืม
อันนี้พระอาจารย์หมายความว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้คำว่าโควิดเฉยๆใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ๋อโอเคเจ้าค่ะ
ถ้าจะใช้ให้สมบูรณ์แบบก็โควิดโรโคอันว่าโรคโควิด โควิดโรคังซึ่งโรคโควิด โควิดโรเคนะเพราะโรคโควิดหรือโควิด โรคัสมาเพราะโรคโควิดเนี่ยได้ ใช้เป็นโรค
เรียนถามเพิ่ม
เติมหน้าคำว่าโรโคเติมไว้ข้างหน้าคำว่าโรโคจบ ว่า
อ๋อ ขอประทานอภัยเจ้าค่ะแสดงว่าหมายถึงว่าทางที่เขามีมติออกมาเนี่ยเหมือนเขาไปลงสีแล้วอันนี้โยมไม่แน่ใจหมายถึงว่าไปลงสีเนี่ยเหมือนเขาไปลงสีแล้วเปลี่ยนเป็นโออย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะเป็นอาการันอย่างเงี้ยเหรอเจ้าคะ
ใช่ลงสิอาเทศสิเป็นโอ โอโอ ใช่ใช่
หมายถึงว่าเขาหมายถึงว่าท่านเจตนา
ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยเขากำหนดศัพท์ขึ้นมาเองว่า
อ๋อ
คำว่าโควิดเนี่ย นะ กำหนดเป็นภาษาบาลีว่าโควิทะไง ก็เลยอยากจะถามว่า โควิทะเนี่ยเหรอ มันเป็น ชื่อของโรคโควิด เขาไม่ได้เรียกว่าโควิทะนะในทางโลก เขาเรียกโควิดนะโควิดนะ ไม่ได้ลงท้ายด้วยทะนะ แต่เราไปกำหนดลงท้ายด้วยทะเดี๋ยวมันก็จะมีคำถามว่าแล้วรากศัพท์มาจากไหน ตายนะ รากศัพท์มาจากไหนตอบเขาไม่ได้นี่ตายนะ ถูกไหม รากศัพท์มาจากโคงั้นน่ะ มาจากวิทะงั้นน่ะ มันคืออะไรอ่ะรากศัพท์อ่ะมันคืออะไรแล้วมัน ความหมายมันตรงกับโรคโควิดไหมไง <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนั้น คือถ้ารากศัพท์ สมมติว่ามีจริง พยายาม หารากศัพท์ให้มันใกล้ให้มันตรงกับบาลีจริง แต่ว่าความหมายมันหมายถึงโรคโควิดไหม มันต้องไปตรงนั้นเลยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ามีรากศัพท์ถือว่ามีหลักฐานแล้วไม่ใช่มันต้องมี เหตุผลพอความหมายพอคำอธิบายพอที่ตรงกับรายละเอียดของโรคโควิดด้วย ความจริงไม่ควรไปทำหรอกอาตมาเห็นกันเห็นอ่านดูโอ้ตายเลย ตายเลย ไปทำอย่างนี้ก็ตายเลย อย่าไปทำนะโยมรัตมณี
อ๋อ
อย่าทำ